นั่นดิบอกกันตัว เอา ดูครับ เออ ครับผม สวัสดีนะครับพี่ๆนานาทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ พอครับผมเช่นเคยครับทางช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่ง วันนี้มา จับคันเบ็ดครับ ตกชิงหลิว
ปลามาปลาหน่อย
เออ มาเอามาเบิ่งปลาหน่อยครับวันนี้เพิ่นว่า ไม่ได้จับมาโดนเติบเลย เมื่อไหร่ก็ได้ปลาตะเพียนสองตัวเกือบบ่ได้พี่น้องเฮา ท่อยเหยื่อยังจนหลงนะครับไม่ได้จับโดนเติบเลย เมื่อนี้พิกัดก็ เป็นบ่อ น้ำดีนะครับ ของ บันสบายนะครับเนาะ มาสองคนครับมื่อนี้ กับ พอเพิ่น กับพออคนเคยหมาน
ครับสวัสดีครับ
บ่ได้ออกบ่ได้ออกทีมน้ำกันโดน <laughs>
มาลองมึงพี่น้องเฮา
ตั้งแต่ผมจับปืนมาไปคนละสนเลยครับพี่น้องเออ
บ่มีปืนน้ำเพิ่นดอกพี่น้องเฮา
เออ
ยังอาศัยสายนี่อยู่เอาลองมึงพี่น้องมันได้ข่าวว่ามีแต่ปลาหน่อยๆมาลองเล่นปลาหน่อยเบิ่งเนาะ
เออ เออ หาปลาเลี้ยงปลาปล่อย
ว่าสิคือบ่นะครับ
<laughs>
ขั้นกับบักยาวนึงสี่ห้า สิทธิ์ก็บ่เป็น
โอ้เพิ่นเรียนสี่หานะครับมื้อนี้โอ้เพิ่นเรียนสี่หานะครับ ได้ข่าวว่ามาน่ะเด้
สองสองแล้วครับสองสองสอง
จักแต้ม สองแต้ม ใส่สองนิ้วคือเก่า
สองนิ้วครับประมาณนี้ละสองตัวแล้วก็สองนิ้ว
เออ เออเอาครับโชคดีโชคมัน
ครับผม
ไปครับมาพี่น้อง
แม่นและแน่นมากครับพี่น้องเฮา
ครับผม มื้อนี้ลองเอา หาซี่ครับ ของโฮชินะครับ มาลองเบิ่ง จากสิเป็นจังใดนะครับ ทุนก็ เป็นทุน น้ำจีนะครับ ทุนน้ำจีของจานบอยเพิ่นนะครับ เหมือนเดิม ทุนน้ำจี ราคาเบาๆครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ สวยงามน่าเล่นครับ ก็ถือว่า เป็นเหตุดีๆนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ มีทั้งไม้บอมีทั้ง ไม้ธรรมชาตินะครับ งานบองานธรรมชาติเพิ่นก็มีอยู่ นะครับ ลองซื้อไปใส่กันเบิ่ง ผมก็ใส่ของเราแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยว มาลุยกันครับว่าสิผ่านบอมือนี้เนี่ยกัน เนี่ยมาเสือเอาน้ำตลาดครับ เป็นจังไดว่าท่านมีอาการอยู่ โอเคครับ
พี่ออเดอร์ไว้ ไปเลยขายโอ้ยจะมีคอยไป
เอา
นั่นดิบอกกับตัว เป็นน้ำเหนื่อยดีเด้อเว้ย
เอาบ่ยากู
นี่
เอาตะเพียนด้วย โอ้ยมาเมียเพิ่นดอกนี่ อ๋อแต้มแรกมาเลยครับพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว โอ้ยมันถาไปไงพวกเว้ย โอ้ย ครับผมแต้มแรกครับตะเพียนสวยๆนี่ว่าสิบ่แตกเปล่าสิบ่แตกครับแตกแล้วแตกแล้ว
โอ้บอเนี่ยมันอยู่ไหน มันลงคือบาลานเลย
เอา
เปลี่ยนโลก
ดูครับ
เปลี่ยนเลย
เอาแล้วครับ
ตาไข่ตาไข่ตาไข่
มาได้ต่อสวิงเลยท่าน
เออปลาเก่ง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 ไงเลยได้ล่ะสวิง
โอ้ยสวิงมาได้ต่อเลย
เก่งไงปลาเก่งไง
ได้ต่อสำคัญอยู่ในกระเป๋า
เอ้ยมาตักปลาเขาได้หมดนี่
เอาแล้วครับ เอา ไม่ได้รับเกียรติจาก ท่านมือฟิชชิ่งครับเอ้ย
เฮ้ยล่ะ
ท่านอยู่เนี่ยละ
เอาอยู่บ่ ลากขึ้นน้ำด้วยแหละมันฉี่กันนี่มันแห้งไง
โอ้
โอ้ยผมพามาต้องไปแนว
พี่น้อง
ฮะ
มาแต่จะปลาท้องอยู่
ปูผ้ามาเจ็บบ่
ครับผม อืม
อันนี้บ่เวลามันขึ้นมันดีด โอ้
สวยๆครับนี่
อ้วนเด้อ้วนเด้นี่
ให้เพื่อนจับเลย นี่ครับ
อ้วนได้คุณครู
นาโจครับคันมือฟิชชิงครับผม
นี่ว่านี่เกลือมันบ่นั่นนิดเดียวหนึ่ง
เกือบอู้นี่เดียวเนาะ
คือว่าใส่ศูนย์
อู้เดี๋ยวโชว์
จะ คือว่าใส่ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า
ครับผมเก่งใสงามๆครับผม
ก้อนเขาเนี่ยเบาจุเขาเนี่ยเบาของอีหลีเลย
แก้ว โอบาเว้ย โอมิกาผมได้นี่
มันกินเบิดละ
เบาของเรามาลงเนี่ยให้
ทางผู้สั้น ผู้สั้นมันบู๊ผมนะ
โอ้
โอ้ที่ตัวไป
เออ
โอ้ อาเทเนียมกูด้วยโอ้
สวยสวยสวย
มาเลย มาเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้อพี่น้องใส่มินิครับผม
สองนิ้วมาได้นั่น
สองนิ้ว
เออ
ใส่กำลังมันสองนิ้ว เฮ้ยไปยังไงเนี่ย
ปลาขาว กวนหรอ นี่พุทธายมาก่อน
ดึงลงที่ละบันสามพินทุน เออ บาละครับ พี่น้องเห็นปลาตัวปลาแน่
นั่นแหละกล่องนี่นะ ครับผม
ก่อนฟูใหญ่ตัวกับปลาหน่อยเนาะ ของแท้ดิ
พุทธสาย <laughs> ตายเลยเนี่ยผมอยู่น้องกด โอ้ อาจจะเบิ่งโอ้ย
หัวไปบุรี
ตายคนทางไหวโอ้ย ได้ได้น้องหันน้อง นี่นะครับผมแต้มสองครับ ตกให้เพื่อน ตามหาใหม่ครับใหม่ที่หานะ ใส่หน่อยพูด
มันตัวนัก
ส่วนสองเตือนเบิดแต่บ่
สายเก่งจริง
ได้ตัวอีกแล้วโอ้ยตัวใหญ่เว้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ครับตัวนี้ มันกระดอกเสียแต่ผู้อื่น
อืมอันนี้ก็
อ่าอันนั้นสิลงบนล่างกันแล้วครับวันนี้ โอ้ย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  โอ้ทำนี่นี่
โอ้ย
มันจะเพี้ยนอีกแล้วเว้ยมันจะเก่งแล้วงามเลย
อ่า ฝุ่นกำลังขึ้นก็ทำไม โอ้ครับใสสวยครับผม ยังไม่เห็นตัวปลาเลยครับปลาอะไรครับ
ตักให้อยู่บ่ตักให้อยู่บ่
ปลาอะไรครับ วับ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 เก่ง เก่งเก่งหรือตะเพียน
ตักเองได้อยู่แม่นบ่สวิงไกลบ่
น่าจะตะเพียนตะเพียนครับ
เพี้ยนเด้อ
ใสงามครับผมเข้าข้างครับเข้าข้าง แต่พอมันแห้ง เงาห้าว
ตักกันตักเลยพี่น้อง
พูดตักกระตักที่ละครับอ่า เออแล้วครับ เพียนใสสวยๆครับผม โอ้โห เข้าข้างครับ ตะเพียนครับผม ใสสวยๆครับ ไปเลย ไปไกลเลย ครับผม นี่ก็บ่ายสองกว่าแล้ว นะครับ ใช้เวลา ตั้งแต่ แปดโมงเก้าโมงหลายชั่วโมงอยู่นะครับ ก็ถือว่าปลากินห่างๆนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานนะครับว่าจิคือบ่มื้อนี้เนาะ
มีผลงานพี่น้อง
นะครับเบิ่งผลงานนะครับผม ครับเดี๋ยวมาดูผลงานครับ นี่แหละตัวปลา นะครับ พอแล้วแรงนะครับ ตะเพียนสอง เก่งหนึ่งครับผม ใช่ละ นี่นี่นี่นะครับ ก็ถือว่า แล้วแรงไปหลอดแหวครับผม ผลงานเบิดมือเบิดเว้นครับ อย่าพาเบิ่งของพอเพิ่น เพิ่นเล่นคือจังวัดเอาวัดเอาอยู่ จะใส่ของเพิ่นใส่มินิแน่ นะครับ เป็นจาน
มึงของหน่อยมึงของน้อย
เป็นของหน่อยครับผม
ของเก่าตัว บ้าเอานี่
ทำให้เห็นทำให้เห็น
ทำให้เขาดูหน่อย
ทำให้เขาดูหน่อย
<laughs> ว่ามันใหญ่ซ้ำไหน
โอ้จะตกน้ำหมดจาน
เห็นอยู่พี่น้องเฮา โอ้ยร้อนซะเนาะ
นี่นี่นี่
เอ้ยตำบักทั่วพี่น้อง โอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งผลงานพอเพิ่น โอ้ คนเคยมัน อ้าวเบิ่งขับใส่อุ้ย
<laughs> นั่นเป็นใส่หมองเบ้อ
ใส่ปลาขอน นี่แหละปลาขอนน้ำมันหน้าโอ้เพิ่นจัด นี่มันใส่มาตรฐานเลยครับใส่ด้วยกัน เด็ดๆอ่ะ กันแล้วแรงไปคือกัน นะครับ ปิ้งมันห่อนหรือทอดมันห่อนกินกับตำบักทั่ว อืม ส่วนผลครับ ปลาพันธุ์ กำลังมา ไม้ บ่อน้ำดีนะครับของบันสมาย นะครับ โอเค เนาะครับ กะ ผลงานก็ถือว่า แล้วแรง กันทุกคนนะครับ ผมใส่ผมก็มีใส่อยู่แต่ว่าปริมาณจะน้อยกว่าพอเพิ่น พอเพิ่น ปริมาณหลายกว่า แต่ใส่จะเล็กกว่าผมนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวยังไงกะ ขอจบคลิปพ่อสำนีเนาะเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะครับตั้งช่องสไตล์อีสานบ้านทุ่ง ที่พาไป หาอยากหากินคือเก่าครับผม โอเคครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับสไตล์อีสานบ้านทุ่งโชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ